สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาไปชมความงามของอุทยานหินเขางูนะคะ หินเขางูก็จะเป็นภูเขาหินปูนที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่นี่ก็เคยเป็นแหล่งระเบิดหินปูนนะคะ ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็นสวนสาธารณะเขางูค่ะ และเป็นเส้นทางที่สามารถขับรถเลาะรอบเขา สามารถขับรถชมทัศนียภาพที่งดงามได้นะคะ เทือกเขาต่างๆก็มีความลดหลั่นกันคล้ายงูเลื้อยค่ะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งโบราณคดีที่หาได้ยากนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจากลานจอดรถนะคะ
เที่ยวธรรมชาติ
ขึ้นมาก็จะเจอตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหาร นี่นะคะ ก็จะมีร้านค้าขายอาหารปลานะคะ เดินขึ้นมานิดนึงก็จะเจอแล้วค่ะ ภูเขาหินปูนนะคะ ความเป็นมาของชื่อเขางูนั้นไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ
ใส่เขาคืองู
บางคนก็กล่าวว่าเดิมเป็นพญางูใหญ่อาศัยอยู่บนเขานะคะ บางก็ว่าลักษณะเทือกเขามีความคดเคี้ยวสลับซับซ้อนคล้ายงูเลื้อยนะคะ จึงเรียกว่าเขางูนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเรียกว่าเขางูนั้นก็ปรากฏในพงศาวดารสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ก็เรียกเขางูมาแล้วในสมัยก่อนตั้งแต่ก่อนสร้างเมืองกรุงเทพนะคะ นี่ก็จะเป็นสะพานเดินข้ามมาชมด้านไหนกันนะคะ นี่นะคะ สะพานสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน แม่น้ำภูเขาตัดกับท้องฟ้า สีสวยงามมากจริงๆค่ะ ทัศนียภาพสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศกันนะคะประวัติที่นี่ก็จะเล่าประวัติที่นี่กันต่อนะคะ บริเวณเขางูก็เคยมีผู้มาใช้ประโยชน์ในการตั้งหลักแหล่งทำมาหากินกว่าพันปีแล้วนะคะ เนื่องจากพบหลักฐานที่เป็นซากโบราณวัตถุในถ้ำต่างๆ ถ้ำที่สำคัญบนเทือกเขางูนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ถ้ำนะคะ ก็จะมีถ้ำฤาษี ถ้ำฝาโถ ถ้ำจีน ถ้ำจามนะคะก็ยังไงเดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปชมบรรยากาศบนถ้ำค่ะ แต่วันนี้ก็จะสามารถไปชมได้แค่สองถ้ำนะคะ อีกสองถ้ำก็จะขึ้นไกลพอสมควรค่ะ ก็คือเวลาเราไม่เพียงพอนะคะ ต้องไปที่อื่นต่อค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ
อ๋อข้างๆมีนางเงือกน้อย
อุทยานหินเขางูนะคะ ก็จะมีถ้ำต่างๆมากมายให้เราได้เข้าไปชมกันนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เป็นเรียกว่าถ้ำ ถ้ำฤาษีเขางูนะคะ ด้านหน้าก็จะมี
จุ๊บไม่ไหว
พระพุทธรูปนะคะ นี่ค่ะ องค์ใหญ่สวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของถ้ำฤาษีเขางูค่ะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะคะ เดินอ้อมมานิดนึงอ่ะก็จะเป็นทางขึ้น ถ้ำฤาษีเขางูนะคะ เดินขึ้นไปไม่ไกลนะคะทุกคน ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศกันนะคะ นี่ก็คือด้านบนของถ้ำฤาษีเขางูนะคะ ถ้ำฤาษีเขางูก็จะเป็นถ้ำที่ตื้นๆ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปศิลา ตั้งให้ชมกัน อยู่เป็นแถวเรียงรายกันเลยนะคะ ตามผนังก็จะมีภาพพระที่นั่ง นี่นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปภาพพระที่นั่งบ้างยืนบ้าง แต่ละองค์ที่สำคัญที่สุดก็คือพระพุทธรูปห้อยพระบาทนะคะ แสดงปางแสดงธรรมนะคะ มีพระพุทธรูปเรียงรายกันเต็มเลยนะคะทุกคน เข้ามาด้านในอากาศก็เย็นสบายนะคะ มีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เดินเข้ามาด้านในนิดนึงนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านใน ของถ้ำฤาษีนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ ลอดเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมี ฤาษีประทับอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เข้าไปกราบไหว้สักการะกันค่ะ เชิญทุกคนมากราบไหว้สักการะฤาษี ที่ถ้ำฤาษีเขางูด้วยกันนะคะ เชิญทุกคนมากราบไหว้ขอพรด้วยกันนะคะ ก็หลังจากที่เราเข้าไปชมความงามของถ้ำฤาษีเขางู ไปกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนนั้นเสร็จแล้วนะคะ
ลิงน้อย
เราก็ไปชมความงามของถ้ำฝาโถกันต่อนะคะ
เจ้าลิงน้อย
นี่นะคะทางขึ้นถ้ำฝาโถก็จะยาวนิดนึงนะคะทุกคน
ลูดไป
ตรงนี้ก็จะมีไกด์นำทางเราด้วยนะคะ ก็จะเป็น ลูกแม่ค้า ที่มาขายของด้านหน้านี่นะคะ
เหนื่อยนะบันไดเนี่ย
เด็กๆน่ารักดีค่ะ การเดินขึ้นถ้ำฝาโถนี่นะคะ ก็
ว่าหาสัตว์แล้วนะลูก
ก็เหนื่อย เหนื่อยพอสมควรนะคะ ก็ค่อน ก
ดูส็ภาพแต่ละคน
ค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ
จะสลับกันนอน
พระนอนองค์ใหญ่ไง
ประมาณสองร้อย ขั้นนี่แหละค่ะ
ที่แห้งมาดูเมื่อคืน
ไม่รู้
นี่เราก็ชมบรรยากาศด้านล่างกันได้ทีเดียวเลยนะคะ
ถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างไกด์อ่ะ
บรรยากาศเขียวขจีดีทีเดียวค่ะทุกคน
ไม่รู้ก็ผมไม่เคยก็ผมเคยมาอยู่นี่ครั้งหนึ่งแล้วแล้วผมก็กลับไปอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพเจ็ดปีแล้วค่อยมาอยู่นี่
นี่นะคะ
อ่า
อ๋ออยู่แค่สิบปีเหรอ
เจ็ดปี
อ๋อเจ็ดป
ก็เคยขึ้นี แล้วไม่ใช่เหรอครับ
แล้วค่อยมาอยู่นี่
ชมบรรยากาศด้านล่างกันนะคะเพราะเราเดินขึ้นมาสูงแล้วค่ะทุกคน
เคยขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเป็นไกด์ยังไงอ่ะ เป็นไกด์มากี่ปีแล้ว ไม่รู้ครับ
ร้อยวัน
ร้อยวัน ร้อยวันเผาได้เลยปะ เป็นไกด์ร้อยวันเผาเลย ไกด์นี่มั่วจริงๆ
นี่ไกด์นำทางแล้วนะคะซนพอสมควรค่ะไกด์
ไปเถอะ
ตามผมไม่ทันนะ
อะไร
แสงดี
อ่า
มามาสามคน
เดินมาถึงจุดนี้ก็ต้องนั่งชมวิวกันก่อนนะคะ
มาสามคน เอาป้าเอ็มมา
ที่จริงก็คือนั่งพักกันค่ะ
อ่าตรง
แล้วก็
ไปตรงมุมลับเลยแล้วกัน
ไปต่อกันนะคะ หลังจากพักเสร็จแล้ว
มุมลับอยู่ไหน
ก็ให้ทุกคนตามไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ
ออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้าย ไปเจออะไรนะ
ไปชมกันค่ะว่าถ้ำฝาโถจะสวยงามสักแค่ไหนนะคะ
ปักไปก็ได้
ก็เดินขึ้นมาไกลพอสมควรนะคะทุกคน
เข้าไปเออ นี่นะคะ ถ้ำที่เราเดินมาสองร้อยเก้าขึ้นขาสั่นดิบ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 
สองร้อยขั้นเอง ไปพระพุทธบาทไหมสี่ร้อย
รอยพระพุทธบาท
สี่ร้อยขั้น อันนี้ขึ้นมาแค่สองร้อยขั้นเองนะ พระพุทธบาทสี่ร้อยขั้น
เฮ้ยด่าผมด้วยสิ ก็พี่พี่ผู้ชายไม่รอเลย แล้วที่หลังไม่
ตรงนี้คือที่ไหนครับ ไกด์
ไกด์ครับ มาพอทำเป็นไกด์หน่อยลูก
ตรงนี้คือที่ไหนครับ
ผมเก็บไอ้นี่ให้หมดก่อน
อะไรนะถ้ำโถใช่ปะถ้ำโถ
ที่ถ้ำฝาโถก็จะเป็นพระนอนปางปรินิพพานนะคะ
รอยแกะสลักด้านข้าง
เป็นพระพุทธรูปประทับนอนใต้ต้นสาระปูนปั้นนะคะ
สวยงาม รอยแกะสลัก ทะลุ
ซึ่งปั้นเป็นลายเพชรนิลจินดาผ้าแพรพันอย่างงดงามนะคะ รอบข้างและผนังตรงข้าม
อันนี้แต่ก่อนเคย
แกะสลักพระพุทธ
ก็มี
เป็น
รูปองค์ใหญ่เลยค่ะ
รูปพระสาวกเทพต่างๆนะคะ ลักษณะเป็นสกุลศิลปะทวารวดีนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับรับแล ประตูตรงไหนครับ
ให้ทุกคนไปชมความงามกันนะคะ
ไม่ที่เขาบอกว่าเขาเอา
นี่นะคะ
ดินดินถมแล้วก็ประตูก็หาย แต่ว่าเราต้องรู้ว่าจุดไหนดิ
ตามฝาผนังก็จะมี
นะ อัน
เมืองลับแลอะ
รูปแกะสลักของพระพุทธรูปและสาวกต่างๆสวยงามมากทีเดียวเลยค่ะ
ใช่ตอนอันนี้แต่ก่อนมันเคยมีเมืองลับแลไง พวกชีพามพระ มันมาขึ้นมาอยู่บนนี้แล้ว
ตอนนี้ไกด์
อ่า
แล้วแล้วแกแล้ว
ก็ทำหน้าที่นะคะเล่าประวัติของถ้ำฝาโถนี้
แล้วแกก็เข้าไปในดินไปนั่งสมาธิ
อ๋อ
นะคะ
ในนั้นแล้วก็ไม่มีใครเห็นแก
ซึ่งถ้ำฝาโถ
อ๋อที่บอกว่า
เขา
แล้วก็ไม่มีแล้วก็แก
มีตำนานเล่าว่าเป็นเมืองลับแลนะคะ
ที่บอกว่าทำบุญแล้วมาขอ
แล้วแล้วแล้วก็แกแล้ว
อุปกรณ์
เราไปฟังประวัติของถ้ำ
ก็แกไม่ออกมาเลย
อ่า
ฝาโถกันนะคะ
แกอยู่ในนั้น
เวลาทำบุญคนคนบนเขาก็จะมาขออุปกรณ์ชาวบ้านเมืองลับแล ขอขอขอแล้วเขาก็จะเอามาวางไว้ให้ประตูเปิด
ไม่ นะ
แต่ไม่สามารถมองเห็นได้แต่จะมีของวางอยู่ใช่ปะ
แต่แต่
แต่
แต่ผมฟังกันเชียว
แต่ต่อมา ต่อมาประตูก็จะโดนปิด
นะ
มีคนมาปิดประตูไว้ ก็จะเข้าเมืองลับแลไม่ได้
โอ้ยไม่จับดีกว่า
ไกด์อะไร ตรงโน้นก็จะเป็นประตูเมืองลับแลนะคะด้านหลัง
เมื่อกี้เจอหมา
ตอนนี้ก็ปิดปิดตายตามกาลเวลา
แล้วก่อน แล้วก่อนแล้วก่อนที่ทำ
ก็หลังจากที่เราชมความงามของถ้ำได้สองถ้ำนะคะ แล้วก็จะมาพามาชมความงามของจุดที่เรียกว่ามุมลับนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นภูเขาหินปูนที่โดนระเบิดนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นแอ่งน้ำนะคะ ให้ทุกคนไปชมความงามกันนะคะ มุมลับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ